เป็นไงครับ จากนับ <laughs> รอคิวยาวเลย วันนี้ รอคิวที่แหลมไม่พอ ไปรอคิวอีเทิร์นอีก เป็นได้ <laughs> ตอนนี้เป็นเวลา เที่ยง 50ยังไม่ได้ลงเหมือนเดิมติดคิว ว่าไงลุงพี่
รอ รอจนกว่าจะได้คำว่ารอ
<laughs> ว่า พี่ซูรอแล้วนี่รอ ยิ่งกว่าพี่ซูอีกอะ
ลองถามผมรอต่อคิวอะไรผมจำไม่ได้ผมดูว่าหัวไว้ ผมตอบไม่ได้
มาแล้ว เราจะได้ไปต่อแล้ว หลังจากรอมาครึ่งวันแล้ว คุณพร้อมไปต่อหรือยัง
ไปขี้ไหม ไปกินขี้ไหมในไข่ เมืองลพบุรี
สี่แยกหนองก้างปลาบ่อวิน ตอนนี้เราเดินทางมาจะถึงอีเทิร์นแล้วครับ หลังจากเราไปรออยู่นครแหลม 3-4 ชั่วโมง ตอนนี้เราจะไปลูกค้าต่อไป ที่อีเทิร์นซีบอร์ด ดึกอีกแล้ว วันนี้กาว่า เสร็จสิ้นภารกิจวันนี้ ที่อีเทิร์นซีบอร์ด ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ภารกิจต่อไป สวัสดีครับ